สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็จะไปลงโซนฟรีสไตล์กันอีกเช่นเคยนะครับโดยที่วันนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กรอบโปรไฟล์ผมใส่ให้ไม่เห็นชื่อแล้วก็ไม่ค่อยเห็น clan สักเท่าไหร่ก็อาจจะเห็นนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะไม่ว่ากันนะแล้ววันนี้ที่แปลกตาไปกว่านี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ ใช่แล้วครับก็คือชุดตัวละครผู้หญิงที่ผมใส่อยู่นี่เลยครับอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าผมเอาชุดนี้มาจากไหนชุด Retail Sailor เป็นชุดเท่ที่เคยฮิตมากช่วงหนึ่งกลับมาแล้วนะครับเฉพาะที่ ดี แท็ก เท่านั้นชุดที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ฮิตใส่กันเพราะทรงผมสุดน่ารักนะครับส่วนใครที่อยากได้ชุดใส่ครบเซตแบบถาวรแบบผมผมได้มาแบบถาวรเลยนะครับผมไม่ได้แบบเช่าเนาะสามารถลุ้นเป็นกล่องสุ่มจากทาง ดี แท็ก เริ่มต้นเพียงสิบเอ็ดบาทกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้กล่องสุ่มแถมยังได้เน็ตไปใช้ฟรีแบบนี้ที่ ดี แท็ก หรือที่ลิงก์ description ของผมนะครับใต้คลิปนี้เลยก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่เลยครับชุดที่ผมได้มาแล้วก็จะมีตัวละครทางด้านของไฮยาโตะแล้วก็มีท่าบูย่าอะไรแบบนี้ผมก็มีแล้วนะแต่ชุดนี้คือผมยังไม่มีนะครับต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่าชุด rare แบบนี้จะเอากลับมาขายอีกครั้งไม่รู้เมื่อไหร่นะครับดังนั้นตอนนี้ก็รีบจัดไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อสะสมของ rare item rare ของมันต้องมีถ้าใครมีแอปพลิเคชัน ดี แท็ก นะครับก็สามารถกดเข้ามาซื้อโปรโมชั่นได้แบบง่ายๆสะดวกแบบนี้เลยครับกดมาที่โปรโมชั่นแล้วก็เลื่อนหาแพ็กเกจเน็ตนะครับนี่เลยผมจะซื้อในราคาห้าสิบบาทนะครับก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ อ่าพอเราซื้อสำเร็จแล้ว จากนั้นก็ให้เรารอนะครับก็จะมีข้อความ เอส เอ็ม เอส เด้งมานะครับนี่เลยครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับโค้ดไอเทมของเรานั่นเองก็กดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะครับใช่ไหมครับ อ่านี่เลยฟรีไอเทมฟรีของเกม Free Fire กดรับไปเลยนะครับก็จะได้โค้ดมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเติมให้ดูกันเลยดีกว่าผมจะใช้โค้ดนี้เติมภายในเกมแล้วก็จะแลกของให้ดูเลยครับวิธีการแลกโค้ดก็ง่ายแสนง่ายนะครับเพียงแค่กดเข้ามาในหน้ากิจกรรมแล้วก็กดมาที่ประกาศแลกไอเทมโค้ดครับกดเข้าไปภายในหน้าเว็บเลยครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่าจากนั้นเราก็จะมาโผล่ในหน้านี้นะครับแล้วก็กรอกไอเทมโค้ดใส่ไปได้เลยนะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็กดใช้งานรหัสไปเลยครับกดตกลงไปเลยครับ นี่การจัดส่งไอเทมสำเร็จนี่เลยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็เข้าไปภายในเกมได้เลยนะครับอ่าพอเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ในของขวัญไม่มีน่าจะเข้าในตัวเลยหรือเปล่าลองเข้าไปดูก่อน นี่ไง นี่ไงครับตรงกล่องมีการแจ้งเตือนเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยดีกว่าเปิดทีละห้ากล่องไปเลยครับ โอ้ได้โทเค็นมาหนึ่งอันสามารถนำไปแลกของได้เลยนะครับนี่เลยก็สามารถแลกได้เลยนะครับแลกไปเลยนี่เพียงแค่นี้ครับก็สามารถลุ้นรับชุดแร่ๆสุดเท่แบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโซนฟรีสไตล์กันเลยดีกว่าครับว่าจะหล่อเท่แค่ไหนกดเข้าไปเลยดีกว่า มาแล้วครับห้องนี้ภายในห้องมีสิบสองคนแล้วเหมือนจะมีใครปิ้งย่างอะไรหรือเปล่าควันมันเข้าตาผมแสบตาเหลือเกินเข้ามาภายในห้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูชุดก่อนเป็นไงทรงผมก็น่ารัก มีหนุ่มมามาถึงก็มีหนุ่มมาย่อให้เลยเดี๋ยวผมปักธงเลยดีกว่าครับห้องนี้ เจเค เฮ้ยมีคนปักธง ไปไปไปปักธงไปอีก เออต้องปักย้ำๆ เดี๋ยวไม่เฟี้ยวต้องปักย้ำๆ เพราะว่าชาวปักธงเขาแบบชอบปักปักย้ำๆไง นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีคนกดท่ารัวๆแล้ว แบบจะได้คน <laughs> เฮ้ยกดไปอีกกดไปอีก อ่ะปัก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 หน่อยละกัน นานๆทีผมได้ปักธงในโซนนั้นเนี่ย ไปไปไป จัดไปวัยรุ่น <laughs> โคตรน่ารำคาญอ่ะ <laughs> ได้วะ <laughs> หมายถึงผมมาได้ได้วะ ไกลวะอ๋อนึกว่าได้วะไกลวะ พอได้ป้าพี่ชาย นี่ โชว์ท่าไปก่อน อะไรนะมีผัดผมอ่านไม่ทันอ่ะพูดดีๆเฮ้ยมีน้องสาวบอกพูดดีๆหน่อยพี่ เอาพูดพี่ไม่น่ารักเลยโชว์ท่าหนึ่งกุมภา ไก่ เค เอฟ ซี ใช่ใช่ไหม กระจอก <laughs> ไอ้ กระจอกเฉยเลย อร่อยอร่อยเนาะอร่อยน่ากิน <laughs> ให้ใจเขาก่อน เดี๋ยวเขางอแง กูเปล่า โอ้ยมันหน่วงลูกพี่สาภาพ โอ้โหด่าแรงอ่ะเขาบอกผมดอกท้องเฉยเลยคำพูดไม่น่ารักเลยนะ จอกว่า <laughs> คำพูดนี่แบบโคตรแซ่บอ่ะคนเนี้ย อ๋อ อย่าว่าตัวเอง เราน่ารักไหมมีคนขี่รถมาไก่จังวะ <laughs> ขี่รถมาชนเฉยเลยไอ้นี่โคตรว่างอ่ะไอ้นี่ว่างจริงนะ สังคมสมัยนี้ตึงจังคะพี่ <laughs> มาหนึ่งหนึ่งกับกู นอนได้แล้วมั้ง ไล่ไปนอน ใครเนี่ย โอ้ยเลเวลหกสิบเลยนะ <laughs> ไปละไปละ อย่าบอกไปด่าคนอื่นต่อ งอนผมแล้วมั้งผมบอกผมไล่ไปนอนเขาน่าจะงอนผมหรือเปล่า ไม่คุยกับผมเลยเนี่ยเห็นไหมเขาคุยแต่กับคนนี้เลย ชวนผู้ชายหนึ่งหนึ่งว่ะแต่เขาไม่ชวนผู้หญิงหนึ่งหนึ่ง ไอกาดโอ้โห แซ่บจริงตัวตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ด Free Fire <laughs> กากหมูเหรอ <laughs> อันนั้นก็อร่อยนะ <laughs> อร่อยดี <laughs> เหมือนย้อเย้ยยังไงอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยด่ายับด่ากะกาดยับอ่ะคนเนี้ยตัวเงินตัวทองเหรอ อุ้ยแรงอะเนี่ยแรงเวอร์ แรงเวอร์แรงเวอร์ แรงเวอร์เดี๋ยวไปห้องต่อไปดีกว่าห้องนี้เหมือนจะแบบเลยเถิดไปละ กดท่าแบบท่านี้มันถ้ากดรัวๆมันก็จะแหลกนะครับพยายามอย่ากดเลยดีกว่าครับภายในโซนฟรีสไตล์เมื่อกี้ผมกดกดเล่นๆเฉยๆเพราะผมเจอในห้องผมเจออีกห้องมาแบบโคตรหงุดหงิดเลยมันแหลกจริงอ่ะมันแหลกโคตรเลยมันโคตรแหลกเดี๋ยวปักธงเลยดีกว่า
Kingdom come. When you feel my heat,
เจออีกแล้วปักธงให้เขาดูเอ้ยมีมีคนตีไก่ใส่ผมว่ะเดี๋ยวผมปักธงรัวๆดีกว่า ตัวละครตัวละครลับเปล่าเอ้ยปักธงให้คนนี้ดูก่อน ให้หัวใจผมได้เดี๋ยวผมให้หัวใจเขาคืนดีกว่าผมมีท่าให้หัวใจด้วยนะ ไม่งั้นมีแต่หนุ่มๆติดอ่ะโอ้ยหนุ่มติดตึมเลย เขินไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยโชว์ท่าให้ผมดูอ่ะนี่โชว์เอวสุดผิวให้ให้ผมดูอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รักแรกรักแรก เฮ้ยให้หัวใจผมด้วยอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักจะมุดเลยคนนี้เดี๋ยวผมโชว์ท่าปืนก่อน เดี๋ยวนี้ บ๊ายบายไปละเขาน่าจะไปแล้วหรือเปล่า ปาดคอได้ โชว์ท่าปืนไปก่อนก่อนดีกว่าครับทุกคนนี่ ยังไม่หมดยังไม่หมดเคยเจอกันแล้วใช่ บังเอิญเนาะ เอฟ ซี ครับพี่ปักธงไปก่อน เหมือนมีคนรู้จักผมด้วยอ่ะเน่โชว์ท่าโชว์ท่านี้ต่อโชว์ท่านี้ต่อของมีมันต้องแอคแล้วก็ท่านี้เลยครับ เป็นไง เฮ้ยปาดคอใส่ผมอ่ะเน่กดท่าเชือดน่ากลัวจังเลยอ่ะน่ากลัวจังเลยอุละกัน กี่แสนนะครับ กี่แสนนี่ล่ะห้าพัน <laughs> ดึงดาวดึงดาวเดี๋ยวเช็ดน้ำตาให้ นี่ยังตีไก่อยู่ไม่เมื่อยเนาะผมก็ไม่เมื่อยผมก็กดเลยผมก็ได้เรื่อยๆผมได้เรื่อยๆครับผมโชว์ท่าพื้นไปอีกนี่ นี่นี่ นี่ มีแต่ผู้ชายมาดูอ่ะนี่เขาเชื่อเสียผมอ่ะผมไม่ได้เอาท่าตีไก่มาได้นะถ้าถ้าถ้าผมเอาแอคให้สุดครับ แอคให้สุด <laughs> โชว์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  ของมีมันต้องแอคไงเขามีท่าวิดพื้นด้วยนะคนนี้เหมือนจะเป็นสายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าแบบแต่งออกแนวไฮไลท์หน่อยๆนะกระเป๋าผมไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าอะไรอาจจะเป็นกระเป๋ากระต่ายก็ได้ใครจะไปรู้ต้องกดท่านี้ไหม <laughs> กด เดี๋ยวผมแกล้งเขากัน ไปแล้วครับ เจอกันนะครับ ทำตัวน่ารักนะเนี่ย ตัวละคร คนไหนอ๋อเขา add ผมมาได้เหรอโหรับ add เขาก่อนนะ รับ เอ้ากำลังจะพิมพ์บอกเลยเขาออกไปก่อนละ ไปแล้ว ไม่รับผมเลยรับแล้วแล้วก็พอละเดี๋ยวเขาไปหาว่าผมเป็นผู้ชายอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปักธงเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่ เจโดเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยแล้วก็เต้นท่า <laughs> กดผมกดท่าตามเขาไม่เท่าไหร่โอ้โห ก็ได้ ยุ <laughs> ไม่เท่าไหร่ไง <laughs> ผมก็บอกเขาก็ได้ยุ เฮ้ย อ๋อกดท่าตีไก่ผมมีท่าตีไก่ผมลืมไปผมไปเอามาละเด้ หนุ่มๆก็ติดอย่างนี้แหละทำไมอ่ะชุดมันก็ดูดีอะเนาะ ทำไงได้อะคน คนมันหล่อเท่ทำไงได้อ่ะ เออเนี่ยหนุ่มๆติดตึมครับชุดสวยแบบนี้แถมได้เน็ตฟรีมาใช้อีกด้วยอย่าลืมนะครับชุดแรๆไม่ได้มีมาบ่อยๆอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับฝีมือตึงเปล่า ลองได้นี่ อะไรนะ ถ้าผู้ชายใส่นะรับรองหนุ่มๆติดตึมแบบผมชัวร์เห็นไหม ผมใส่ปุ๊บหนุ่มติดตึมปั๊บเฮ้ปักธงปักธง เอ้ปักธงโชว์เขาไปหนึ่งที เจ็ดเจ็ดต้องปักแบบเยอะๆไง อยากรู้ว่าตึงไหม ไม่ตึง <laughs> มีคนให้หัวใจผมด้วยอ่ะเฮ้ยให้หัวใจก็คืนยังไงมีแต่ผู้ชายมาลุมล้อมอ่ะ ลองรับแอดโอเคเขาจะให้ผมลอง นายสร้าง โอ้ให้ผมออกไปสร้างโอเคโอเคผมออกสร้างก็ได้ อ่าเดี๋ยวผมสร้างให้เขาเล่นสรุปผมต้องเป็นคนสร้างใช่ไหมสรุปไม่ใช่เขาสร้างนะโอเคโอเคโอเค ตามนั้นดิวดิวดิว อ่าผมสร้างมาแล้วนะครับแล้วเขาก็เข้ามาเขาน่าจะเล่นในมือถืออ่ะเดี๋ยวผมกดเลยดีกว่าครับ หรือว่าผมสร้างให้เขาเล่นละกันสนุกสนุก เก็บ airdrop เหรออ๋อเก็บ airdrop ด้วย อ๋อแบบนี้นี่เอง เขาเขาเล่นไกลจังเลยอ่ะต้องไปเล่นใกล้ๆเขาหน่อยละ เฮ้ย เวอร์ ใช้ได้อยู่นะเนี่ยคนนี้ อ่าแบบนี้ก็หน่อยค่อยสนุก อ๋อไปนู่นละ โอ้ยเขาเล่นลูกซองแล้ว แป๊บแป๊บเขาเล่นลูกซองแล้ว เฮ้ย เวอร์ ตึงไปเปล่า สองศูนย์แล้วนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเล่นในมือถือ เขาถอยออกเลยว่ะ โอ้ได้ด้วยเหรอ โอ้โดนไม่เต็ม อยู่โคตรไกลอ่ะ โอ้โหไม่ตาย เจ็บอยู่นะน่ะ โดนไม่เต็มไง อะไรอ่ะเขาหันหลังรอตลอดเลยอ่ะ สะดุ้งสะดุ้งแล้วน่ะสะดุ้งแล้วน่ะ สะดุ้งแล้วน่ะสะดุ้งแล้วน่ะ ทำไรอ่ะหนีอย่างเดียวเลยนะไม่น่ารักเลยนะพูดไม่ฟังเลยนะอ่าเขาเรียกว่าตั้งหลักหรือเปล่าแบบนี้ ผมเห็นนะครับละ โอ้โหเขายิงเม็ดเดียวเลยว่ะผมพลาดตรงที่เมื่อกี้ผมยิงไม่ไม่ปิด damage ไม่ได้อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว ผมเหมือนกันนะเนี่ย
First blood.
เอาไปเอาไปก่อนเม็ดหนึ่ง โอ้ไม่โดนเลยจริงว่ะ
First blood.
โดนแล้ว ก็จะโดนปะโถตั้งหลายนัด ต้องยิงให้ไวอ่ะต้องไวกว่านี้ อืม ต้องแบบโผล่มาแล้วยิงเลยอ่ะแต่มันก็โอกาสโดนก็น้อยอ่ะต้องไปเล่นใกล้ๆกับเขาละไม่งั้นไม่ไหว โอ้เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันจะตาย โอ้โห ยิงไม่โดนเลยอ่ะ จะแพ้เนี่ยตานี้ แพ้เปล่า โอ้ยโดนไม่เต็มอีกแล้ว เศร้าใจจุง โอ้โห แอบโดนตัวนิดนึง มันไปไม่ได้อะมันเสียเปรียบอะ โอ้โห แบบโดนแล้วแบบไม่ตายด้วยนะแต่ผมยิงเขาไม่ปิด damage ไม่ได้หลายรอบจัดเลย ก็แพ้ครับตานี้แพ้ก็ว่าไปตามแพ้นะชนะก็ว่าไปตามชนะ ก็ตึงจริงๆนะครับ อายุสิบสองเองเหรอผมจะดูสกอร์เขาก็คือนี่เลยอายุสิบสอง เล่นอ๋อเล่นบ่อยนะเนี่ย แพ้บ้างครับชนะบ่อยละ โอเคครับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ <laughs> วันนี้ก็แพ้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันส่วนใครที่สนใจอยากสั่งซื้อโปรเสริมของ ดี แท็ก นะครับโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะครับแล้วแต่งบคนเนาะว่ามีงบเท่าไหร่ก็สามารถซื้อได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่สิบเอ็ดบาทเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถซื้อได้แล้วหรือว่าจะกดในลิงก์ description ของผมก็ได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีซิม ดี แท็ก ก็สามารถซื้อผ่านร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศไม่ควรพลาดนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้เน็ตไปใช้ฟรีแถมยังได้ไอเทมสุดเท่แบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับอย่าลืมไปจัดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจบคลิปด้วยชุดนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ